พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงพระกรุณาเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีสวดพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาและโพชฌังคปริตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงมีพระกรุณาเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีสวดพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาและโพชฌังคปริตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ณ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสี่ เพื่อแสดงความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวที ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ให้ทรงมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ปราศจากโรคาพยาธิ และภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดจิรัติกาลในโอกาสนี้ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และพระวิปัสสนาจารย์ ยี่สิบเอ็ด รูป นำสวดพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาและโพชฌังคปริตรและนำบำเพ็ญสมาธิภาวนาร่วมกัน ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุได้ทรงทอดพระเนตรวิดิทัศน์นิทรรศการ และทรงมีพระกรุณาประทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนสมาคม จำนวน หนึ่งร้อย ราย พร้อมประทานลงพระนามในสมุดเยี่ยม เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สืบไป ทั้งนี้ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ก่อตั้งขึ้นด้วยกลุ่มคนหนุ่มสาว ซึ่งมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สมาคมได้รับบริจาคและซื้อที่ดินสำหรับสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม รวมทั้งสิ้น ห้า ศูนย์ ได้แก่ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งนี้ และในอีก สี่ จังหวัดคือ จังหวัดปทุมธานี จังหวัดชุมพร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดระยอง มีสมาชิกทั้งหมดมากกว่า สองหมื่น คนที่ผ่านมาสมาคมยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินงานเผยแผ่พระมายาวนานกว่า หกสิบสี่ ปี ด้วยการจัดกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แก่เยาวชน และผู้สนใจเข้าร่วมศึกษาและปฏิบัติธรรมตามหลักพระไตรปิฎก โดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา สมาคมเน้นหลักวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน สี่ ด้วยการจัดหลักสูตรเข้าปฏิบัติธรรมในระยะเวลาต่างๆกัน ตั้งแต่การปฏิบัติเบื้องต้น สาม วัน เจ็ด วัน หลักเข้มข้น เจ็ด วัน สิบห้า วัน เช่น หลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์ หลักสูตรพัฒนาจิตให้เกิดปัญญา และสันติสุขโดยคุณแม่สิริกรินชัย เจ็ด คืน แปด วัน สำหรับบุคคลผู้สนใจเข้าปฏิบัติธรรมทั่วไป รวมทั้งหลักสูตรสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบหก ปี และหลักสูตรเนกะขำบารมี สำหรับเยาวชนนักศึกษาอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป หลักสูตรปฏิบัติธรรมสำหรับเยาวชนนานาชาติ และได้จัดโครงการบรรพชาสามเณร โครงการอุปสมบทพระภิกษุเข้าพรรษา นอกจากนี้สมาคมยังจัดกิจกรรมเผยแผ่ด้านปริยัติทั้งการอบรมศึกษาพระไตรปิฎก พระอภิธรรม บาลี จัดการบรรยายธรรมโครงการจิตใสใจสบาย เทศมหาชาติ เทศทศชาติ เทศพระมาลัย สาธยายพระไตรปิฎก จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมไปถึงการทำบุญถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นประจำทุกปี มีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมและร่วมกิจกรรมต่างๆ ปีละกว่า สี่หมื่น คน ทั้งนี้สมาคมมีนโยบายในการเสริมสร้างและพัฒนาสังคมไทยให้เข้มแข็ง ตามแนวคิดว่าสร้างคนสร้างที่ใจ